อือ อ่าหนูโยชิอากิโตเป็นสาวแล้วแต่ฮักบ่หยอกเลยเด้นี่ อ่า ย่าอีหล่าอยู่เฮียนบ่
หนูฟังไม่ออก
ย่าเอาอุโดะมาฝากนะ
แย่แล้ว <laughs> หนูไม่เข้าใจที่ยายพูดเลยสักนิดนะคะ คือช่วยรอสักครู่นะคะ
ตอนนั้นยังหัดเดินอยู่เลยบ่พ้อคราวเดียวก็โตเป็นสาวซะแล้ว
ไม่ได้ผลง่ะไม่เข้าใจเลยค่ะว่าพูดอะไรอยู่
อ้าว คุณนายจากตลาดปลานี่นา
อะย่าคะ ช่วยหนูด้วยค่ะคุณยาย
อืม
คนนี้สำเนียงแข็งแกร่งมาก หนูไม่เข้าใจเลยค่ะ
ใจเย็นก่อนมิโนะ
หน้าตาเด็กลงบ่นี่อีเน่
อ๋อ ไม่หรอกค่ะ แค่ได้กลับมาเป็นสาวอีกครั้งเมื่อเร็วๆนี้นะคะ
เปลี่ยนไปขนาดนี้ไม่ใช่เด็กลงแล้วมั้ง
หลานเจ้าเนี่ยเป็นตาฮักแท้
ใช่ไหมล่ะคะ
โอเอ
อีหล่าเนี่ยรุ่นเดียวกับหลานย่าเลยเด้นี่
ฮะ
อยากสิมาเป็นเมียหลานย่าบ่อีหล่า
มันอันเนี้ย
<laughs> โอ้นะ โอ้อย่าแกล้งเธอแบบนี้สิคะ ฉันยังให้มินโนะไปเป็นภรรยาใครไม่ได้หรอกค่ะ
ปู่คะ หนูจะแต่งงานกับคุณยาย
ฮะหมายความว่าไงล่ะนั่นน่ะ
เยหลานคนนี้
ย่าจ๋า
โอ้โหปู่จ๋าตื่นแล้วงั้นเหรอ
ไม่ต้องมาโอ้เลยทำไมถึงมาตักหิมะทั้งหมดนี่คนเดียวล่ะถ้าเรื่องใช้แรงแล้วก็ปล่อยให้
แหมแหมปู่จ๋ายังปวดหลังไม่หายเลยนี่ อย่าฝืนตัวเองสิจ้าปู่จ๋า
ตัวฉันนี่มันน่าสมเพชจริงๆที่ต้องปล่อยให้ย่าจ๋าทำงานอยู่คนเดียว ฉันไม่กลัวการแก่ฉันคิดเสียด้วยซ้ำว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงาม สำหรับฉันการได้แก่ตัวไปด้วยกันมันช่างเป็นความสุขที่แสนจะล้ำค่าแต่ พอคิดถึงวันที่ไม่สามารถช่วยเธอได้ใกล้เข้ามา ฉันก็หยุดคิดไม่ได้ทำอะไรไม่ถูก เตือนภัยหิมะตกหนักทั่วทั้งจังหวัดและจะยังคงมีผลต่อเนื่องถึงเช้าวันพรุ่งนี้
ถึงปู่จ๋าจะกลายเป็นหนุ่มแต่ทำแบบนี้มันบ้าบิ่นเกินไปนะ ไม่เห็นต้องมาทำคนเดียวตั้งแต่เช้าตรู่แบบนี้เลยนี่
แหมปู่ว่าปู่คงออกแรงเยอะไปหน่อยนะ และปู่ก็ไม่ได้ใช้แรงเยอะขนาดนี้มาตั้ง50 ปีแล้วนะ
เอ๊ะ
พอคิดว่าเราจะแก่ตัวไปด้วยกันแล้วทำให้ปู่อยากไถเพิ่มอีกสักกิโล
ปู่จ๋าแค่อยากจะตักหิมะต่อหน้าย่าใช่ไหมล่ะ
<laughs> รู้เยอะกว่าผู้ใหญ่กูเก้าก็เมียกูนี่แหละ
เฮ้ นี่คือแฟชั่นของสมัยนี้งั้นเหรอเนี่ย
น่ารักใช่ไหมล่ะคะ ลองใส่เถอะนะคะคุณยาย มันเหมาะกับคุณยายแน่ๆ
จะว่ายังไงดีล่ะ คือเด็กสาวสมัยนี้แต่งตัวฉูดฉาดกันจัง
เออ ไม่เห็นจะฉูดฉาดตรงไหนเลยนี่คะ
กางเกงนี่มันควรใส่ที่เอวสิ
ก็มันถูกออกแบบมาแบบนั้นนี่ โธ่ทั้งสองคนมีของดีอยู่กับตัวแต่ปล่อยให้เสียซะเปล่านี่ ปู่คะ เสื้อผ้าที่ปู่ใส่มันเฉ่มชะมัด
ก็เป็นชุดใส่อยู่บ้านนี่นา ไม่เห็นจะสำคัญตรงไหนนี่
ก็คุณยายใส่ผ้ากันเปื้อนน่ารักนี่ แต่หนูคิดว่าแต่งตัวให้สวยได้อีกหน่อย มันก็จริงอยู่ ที่ชนบทแบบนี้ไม่ค่อยมีคนเยอะขนาดที่ต้องโชว์ของดี แต่หนูว่าเรื่องแบบนี้ก็คงเป็นได้แค่เรื่องไร้สาระนั่นแหละ
ไม่จริงหรอกจ้า มินโนะ มันก็ดีที่หนูมีเสื้อผ้าสวยๆใส่ แต่ให้ใส่ออกไปข้างนอกนะ ให้เด็กวัยรุ่นเขาทำเถอะ
งั้นทำไมปู่กับย่าที่ได้กลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งถึงไม่แต่งตัวสวยอีกแล้วล่ะคะ
อ่ะคือ
เพราะว่าที่นี่ยังมีคนที่ยังคงสนใจเราโดยที่ไม่มีมันยังไงล่ะจ๊ะ
สมแล้วที่เป็นย่าจ๋าช่างเข้าใจความรู้สึกของสาววัยรุ่นที่กำลังโตจริงๆ
ในเวลาอันสั้นคุณปู่มีความรักอีกมากมายและศักยภาพอีกที่ปลดล็อก
แบบนี้นี่เอง
ฮะ
ปู่คะไขว้แขนเข้าแบบนั้นเลยโคตรเท่เลย
ทำไมมันลงที่ปู่แล้วเนี่ยย่าจ๋า
ขอโทษนะจ๊ะ ปู่จ๋า
ขอบใจมากนะย่าจ๋า
ถ้ายังเป็นแบบนี้อีกไม่นานคงได้พันทั้งตัวแบบมัมมี่แน่ๆ
เออหลังปู่คงได้กลายเป็นแผ่นหลังที่น่าเกลียดแง่แง่เลยนะเนี่ย
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะจ๊ะ แผ่นหลังของปู่จ๋ายังเท่ในสายตาย่าเสมอนะ หลังที่สึกกร่อนของปู่จ๋าเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ค้ำจุนครอบครัวตั้งหาก
แต่ย่าจ๋านะถ้าเทียบกันแล้วคงมีเยอะกว่าปู่เป็นไหนไหน ย่าจ๋า โทษทีนะย่าจ๋าดูเหมือนว่าจะโดนแมลงกัดที่หลังน่ะช่วยทายาให้หน่อยได้ไหม
ตายจริงโดนยุงกัดละจ๊ะ
ปู่พ่นยาไล่แมลงตอนตัดหญ้าเมื่อเช้าแล้วดันลืมน่ะ
มันคงชอบเลือดคนหนุ่มละมั้ง <laughs> อ๋อ อ๋อ
การที่มีริ้วรอยไม่ได้ทำให้รู้สึกหนุ่มเลยนะ
แผ่นหลังที่ไร้การป้องกัน ที่ปู่จ๋าโชว์ให้แค่ฉัน แผ่นหลังที่คอยอยู่เคียงข้างฉันมานานนับปี หลังของเขา เป็นของฉันคนเดียว ไม่ได้นะปู่จ๋าเพื่อความชัวร์เราต้องทายาเพิ่ม ดังนั้นถอดเสื้อออกซะ
จะใจเย็นก่อนนะย่าจ๋าปู่หายแล้วปู่ไม่เป็นอะไรแล้ว
ขอบใจนะหนูคายเดะที่มาช่วยแม่ทำมื้อเย็น
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ปู่จ๋าชอบอาหารของหนูนะ รู้ไหม
ดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะคะหนูคงต้องเคี้ยวดีๆแล้วสิ
หนีเข้าซอกไปซะได้ โทษทีนะจ๊ะ มือมันไปเอง คงไม่ทำให้กลัวหรอกนะ
อ๋อ ไม่เลยค่ะ ทีแรกก็ตกใจที่เห็นคุณแม่กลายเป็นเด็กวัยรุ่น แต่ ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปแต่ก่อนเลย ท่านยังคงคุยกับฉันเหมือนอย่างที่เคย โอ้แหม คุณแม่ก็ดูละครตอนเช้าเหมือนกันเหรอคะ ถ้าคนนั้นหล่อมากเลยนะคะ นั่นสินะ แถมคู่แข่งนางเอกก็น่าประทับใจสุดๆเลยล่ะ หลังจากแต่งงานก็โดนไล่ล่าเนื้อเรื่องก็เริ่มเข้มข้นและตื่นเต้น ออกมาสิวะ ฉันจะขยี้แก ถ้าฉันเห็นแกอย่าหวังว่าแกจะรอด อย่าประมาทสิจ๊ะหนูไคเดะ
รู้สึกว่าแม่เองจะทำอาหารที่พ่อชอบเมื่อเร็วๆนี้
คาเอเดะเองก็ทำข้าวกล่องให้ผมด้วยเหมือนกัน สงสัยจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ให้ตายสิ เจ้าคาซึโอะดันมาด่วนตายก่อนฉันนี่ ไม่ใช่แค่นั้น มันยังหน้าด้านใจร้อนปล่อยให้เราใจเต้นอีก นั่นก็ทำให้ข้าตกใจเหมือนกัน แต่อันนี้สิใหญ่จริง
เออ
ไม่แฟร์เลย ทั้งที่แกได้กลับมาเป็นหนุ่ม แต่ไม่อยากจะเห็นบอกพวกเราสักอย่าง นี่แกไม่เห็นแต่มิตรภาพตอนประถมเลยหรือไง
ก็พวกแกคงไม่เชื่อฉันแน่ถ้าฉันบอกพวกแกไปอ่ะนะ
เซโซหรือว่าแกจะดูชีวิตเจ้าคาซึโอะไปบอกมาดิชัดเจน เอาพลังมาให้บ้างดิวะข้าก็อยากเป็นหนุ่มบ้างนะเว้ย
ถึงจะไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่ แต่พวกแกก็ยังกวนโอ้ยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะพวกนายเนี่ยฮะฮิเดโอะไม่ใช่ว่าแกเลิกเหล้าอยู่หรือไงอะ
หุบปากนะ ฉันก็แค่ดื่มวันนี้เท่านั้นแหละ ฮะ เซโซ นั่นเบียร์ของใคร
แก้วนั้นน่ะเหรอ ก็เผื่อว่าหมอนั่นมานั่งกับเราไงเล่า
นั่นสินะ เอาไว้ดื่มดื่มมันให้ตับแข็งโลด <laughs>
วันนี้ห้ามตายนะเว้ยแค่คนเดียวก็พอแล้ว